สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก ไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าไพ่จะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ Six of Wands นะครับไพ่ The Hierophant King ถือเหรียญไม่ใช่ Knight ถือเหรียญนะครับไพ่ The Fool อิทธิพลไพ่ใบสุดท้ายคือเป็นไพ่ Page of Wands โอเคครับความรักความสัมพันธ์ของชาวกันย์ลัคนากันย์ค่อนข้างดูมีความสดใสมากขึ้นนะครับมีโอกาสของการปล่อยวางอะไรได้ดีขึ้นเขาคนนั้นอาจจะมีความคิดในเรื่องของการมีการพัฒนาความรักความสัมพันธ์มีความโดดเด่นนะครับกับในเรื่องของ relation ค่อนข้างมากเหมือนเขาจะค่อนข้างดูมีการพัฒนาการเรียนรู้นะครับกับในเรื่องของมุมมองความรู้สึกในสิ่งต่างๆแต่อาจจะช้านิดนึงนะครับมีไพ่ Knight ถือเหรียญ Knight ถือเหรียญเนี่ยเป็นไพ่อัศวินที่ช้าที่สุดในสี่อัศวินดังนั้นเนี่ยคือเราจะปล่อย ให้เขาคิดตัดสินใจนะครับไปตามความรู้สึกของเขาเราอย่าไปขัดไปขวางเขาเกินไปนะครับเพราะว่าชาวกันย์ลัคนากันย์เนี่ยบางทีก็เป็นคนที่ค่อนข้างดูเซนซิทีฟง่ายนะครับอะไรแบบนี้เนาะคือเข้าใจว่าบางครั้งเราอาจจะแบบเหมือนต้องการให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีการปรับและการเปลี่ยนแปลงแต่ในเมื่อเขากำลังทำอะไรถูกทิศถูกทางเราก็ปล่อยให้เขาทำไปเพื่อให้เขามีความรู้สึกผ่อนคลายมีความรู้สึกที่ยังแบบให้สิ่งดีๆและการเป็นรูปธรรมกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีต่อตัวคุณจะดีกว่านะครับ Six of Wands เกิดขึ้นคือชัยชนะความสำเร็จเพราะว่าชาวกันย์ลัคนากันย์กำลังจะมีโอกาสของความสำเร็จที่เขาอาจจะยอมรับความรู้สึกกับสิ่งที่เขานั้นอาจจะปฏิบัติต่อตัวคุณค่อนข้างดีเพราะเขาอาจจะเรียนรู้พัฒนานะครับไพ่ The Hierophant เนาะคือการเรียนรู้การพัฒนาการตรึกตรองไตร่ตรองการแก้ปัญหาได้ถูกจุดถูกต้องนะครับถ้าเราให้อิสระนะ The Fool อาจจะทำให้ความรู้สึกของเขานั้นเอ็นเอียงมาทางเรามากขึ้นนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าความชัดเจนจะค่อยๆบังเกิดกับชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์มากขึ้นตัวคุณเองอาจจะต้องพยายามเติมเต็มในเรื่องของ passion นะครับความรักความสัมพันธ์ความแรงปรารถนาที่ดีให้กับตัวเขามากขึ้นจากเด็กถือไม้ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบเกินไปเนาะเพราะว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องใช้เวลากับการเข้าใจการเรียนรู้และการพัฒนายิ่งการพัฒนามากเท่าไหร่เรียนรู้มากเท่าไหร่โอกาสของความรักของคุณจะดีก็มีมากขึ้นเท่านั้นนั่นแหละนะครับดังนั้นชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์ควรจะต้องพยายามโฟกัสในเรื่องของการเรียนรู้พัฒนาให้มากแล้วคุณจะได้รับโอกาสในสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาหรือความรักความสัมพันธ์ที่คุณรอคอยอาจจะกำลังมาถึงตัวคุณมากขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับทีนี้เรามาดูไพ่กันต่อนะครับว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะมีโอกาสแนวโน้มของความรักเพิ่มเติมอย่างไรขอไพ่เพิ่มเติมให้กับชาวกันย์ลัคนากันย์ด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่างเขาคนนั้นคิดยังไงนะ เป็นไพ่ Lover เป็นไพ่ Magician เจ็ดถ้วย อัศวินถือไม้ไพ่ใบสุดท้ายราชินีถือถ้วยอิทธิพลใต้สำรับเก้าดาบนะครับไพ่เสียมาเพียงใบเดียวคือเก้าดาบนอกนั้นถือว่าค่อนข้างโอเคแล้วก็ดีมากดังนั้นความสัมพันธ์ของชาวกันย์ลัคนากันย์นะครับมีโอกาสที่จะมีความสุขความสดใสแล้วนะครับมีไพ่ The Lover มาแปลว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยเขาค่อนข้างดูมีความคลั่งรักกับตัวคุณดีขึ้นนะครับมีโอกาสของการที่เขาจะยอมรับในสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณเป็นหรือว่าสิ่งที่คุณอาจจะแบบเรียกร้องในสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยเขาอาจจะค่อนข้างที่จะมาโฟกัสหรือมีการคิดการทำการตัดสินใจอะไรเนี่ยมักจะดูเหมือนกับแคร์ความรู้สึกของตัวคุณดีขึ้นนะครับมีการพัฒนานะครับในการเรียนรู้แล้วยังมีการต่อยอดหรือมีการแบบคุยกันนะครับหรือว่าติดต่อสื่อสารกันมากขึ้นแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกในสิ่งที่ดีมากขึ้นนะครับแต่อย่างที่บอกว่าไพ่ใบนี้คือไพ่ไนท์ถือเหรียญไนท์ถือเหรียญเนี่ยคือคุณอาจจะยังพอที่จะมีความรู้สึกในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะดูนิ่งๆเงียบๆไปสักระยะหนึ่งแต่เขายังไม่ได้ขาดการติดต่อนะครับอาจจะแค่เงียบไปสักระยะหนึ่งเพราะว่าเขาอาจจะมีความรู้สึกในเรื่องของความคิดในความฟุ้งซ่านเล็กๆนะครับหรือมีอะไรที่คงต้องใช้เวลาในการตัดสินใจเพราะว่ามีไพ่ใบนี้ด้วยอิทธิพลใต้สำรับได้เป็นไพ่ แปดดาบนะครับคือตอนนี้เขาค่อนข้างดูเซนซิทีฟแล้วก็มืดแปดด้านนะครับในช่วงระยะเวลาหนึ่งมันทำให้เขาอาจจะยังไม่กล้าตัดสินใจก็ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเมื่อเขานะครับปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีพอโอกาสของความสัมพันธ์เนี่ยเขาจะเข้าหาเราดีขึ้นเพราะไพ่ Lover อยู่ยังไงคุณกับเขาก็ยังคงไม่ได้แบบจากกันอะยังคงไปต่อกับความสัมพันธ์ได้นะครับแล้วก็ยังมีความรู้สึกที่เขายังดีกับตัวคุณค่อนข้างเยอะมากๆเลยและยังมีโอกาสของการที่เขาจะมี passion นะครับอัศวินถือไม้ อัศวินถือไม้จากเด็กถือไม้เป็นอัศวินถือไม้แปลว่ามีการพัฒนามีความโดดเด่นมากขึ้นถึงเขาจะช้าแต่เขาค่อนข้างที่เวลาเขา make sure ปุ๊บเขาไปเลยนะครับเขาติดจรวดเลยนะเขาไปแบบเหมือนแบบเออปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยจนบางทีคุณอาจจะดูมีความรู้สึกว่าแบบงงงๆอะตกลงเขาคิดอะไรเขาทำอะไรตอนแรกอะดูเงียบดูนิ่งดูเหมือนแบบเฉยๆนะแต่ทำไมตอนนี้มันมีความรู้สึกว่าเขาเข้าหาเราดีมากหรือเขามีความรู้สึกแบบติดต่อสื่อสารกับเราแบบถี่ๆเลยอะนะครับแต่ก่อนมันดูแบบถามคำตอบคำนะครับตอนนี้มันดูเหมือนติดจรวดดูเหมือนแบบเฮ้ยถามปุ๊บตอบปั๊บถามปั๊บตอบปุ๊บเลยมันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาก็ตือรือร้นนะเออกับความรู้สึก active กับเราหลังจากที่เขา active เล็กๆจากเด็กถือไม้กลายเป็นอัศวินถือไม้ค่อนข้าง active กับคุณมากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยคือไพ่เนี่ยนะครับบ่งบอกถึงความรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยต้องการมี passion มีความรู้สึกดีๆถ้าเขาคิดหรือตัดสินใจอะไรแล้วนะครับเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองได้ดีพอเนี่ย The Magician ได้มาทบทวนได้คิดได้ตัดสินใจอะไรถี่ถ้วนแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่เขาจะแบบเอ็นเอียงทางคุณได้ค่อนข้างสูงมากๆนะครับ โอกาสของความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างดีนะครับถ้าเราเนี่ยพยายาม ใส่ใจดูแล take care กับเขาราชินีถือถ้วยเขาก็จะปฏิบัติต่อตัวคุณอย่างที่เป็นเหมือนกันเนาะเพราะราชินีถือถ้วยเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างแบบใส่ใจ take care ดูแลดีนะครับเหมือนเขาอาจจะมีด้านเนี้ยกับตัวคุณที่ดีขึ้นเพราะว่าอะไรครับเพราะเขาอาจจะได้แบบทบทวนแล้วคิดแล้วตัดสินใจแล้วถ้าคำตอบคือตัวคุณใช่นะครับแปลว่าเขาจะดูแลเอาใจใส่กับคุณดีมากนะครับหรือว่าสามารถที่จะแบบเหมือนอ่าดูแลพัฒนาความรู้สึกความสัมพันธ์หรืออาจจะแคร์ความรู้สึกของเรามากขึ้นก็ได้แต่ในณที่นี้นะครับหมายความว่าตัวเราก็ต้องแคร์ความรู้สึกเขาด้วยไม่ได้แปลว่ารอให้เขาแคร์เราอย่างเดียวเลยที่เราแบบจะเป็นเจ้าหญิงเป็นเจ้าชายแล้วให้เขามาแบบเฮ้ยปฏิบัติและ treat กับเราดีแบบนั้นอย่างเดียวไม่ได้นะครับเราต้องพยายามที่จะต้องทำในสิ่งที่มันเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะครับความรักความสัมพันธ์มันมีการพัฒนาเนาะประมาณนี้อย่างที่บอกไปว่ายังไงไพ่หกไม้มาแล้วหกไม้แปลว่าชัยชนะแปลว่าการประกาศศักดานะครับแปลว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีผลที่ดีมันมีการตอบรับที่มากขึ้นนะครับจากการเรียนรู้จากการพัฒนาจากการที่เรามีความรู้สึกดีๆที่มอบให้กับตัวเขาโดยการที่เราให้อิสระในการคิดการตัดสินใจไพ่ The Fool เนี่ยเป็นไพ่สำคัญมากๆเลยนะครับ The Fool เนี่ยหมายถึง Freedom หมายถึงอิสระหมายถึงการคิดการตัดสินใจโดยการที่เราแบบให้อิสระเสรีในการคิดโดยเราไม่ไปผูกมัดผูกติดหรือไม่ไปจุกจิกอะไรกับเขาจนเกินไปให้เวลาในการคิดการตัดสินใจนะครับมันก็จะค่อยๆมีความดีงามนะครับมีความ เอ่อมั่นคงนะครับ มีความเป็นความเสถียรภาพอะกับความสัมพันธ์มันดีขึ้น มันมีความพัฒนาแล้วมีความโดดเด่น เพราะว่าตอนนี้ความรู้สึกของเขาถ้าเขาเปิดรับปุ๊บเขาจะคลั่งรักกับตัวคุณดีขึ้น มีความรู้สึกแบบมีการผูก อ่าเขาเรียกไงมีความรู้สึกแบบผูกติดกันได้ดีขึ้นนะครับ ประมาณนี้เพราะมันมีไพ่ Lover มาแปลว่าความรักความสัมพันธ์ยังมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ต่อกันไปในทิศทางที่ดีนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ